เลข8เลข8งวดนี้มายากยากเอ้ยปีนี้มายากยากเห็น8นี่มันมี8อะไรบ้าง8ยังไม่เห็นเลยนะ ปีนี้นะ ปีนี้ยังไม่เห็น8โอ80มีอยู่มีแต่80ตัวเดียว มีแต่เลข80ตัวเดียว เลข8ปีนี้มี80ตัวเดียว อายุเจ้าของต่อ84ลางเด้อหนูให้แคปก่อนหนูให้แคปลางก่อน ใครบอกให้ได้ลางพิมพ์ลางขึ้นมากก็ได้ อ่ะหนูให้แคป ลาง8มาตัวเดียวนะงวด8มาตัวเดียว8มาตัวเดียว8มาตัวเดียว ลางเด้อลางซี ไปเก่งใส่เอา นะคะไปเก่งใส่เอา ล่างนะเด่นที่4บนไม่รู้ว่าคนจะชอบไหม เอา อยู่ใส่ละ พึ่งเขามาเลข บนเอาลงไปเขียนไปใส่โอพี5ตัวเดิมแหม จะมากงวดนี่ละวสันแม่ เลขบน2เด้อ2อย่าง คิดซอยกันดู <laughs> ซีนี่พอคิดบา ซีเดอร์พอคิดบา เดี๋ยว ซีพอคิดบา มี49 45 43 40บน ตัวเดียว บนเด้อ ตัวเดียว ซ้ำนี่ล่ะจบ บนเนี่ย2ถ้าปอชอบนะปอชอบ20 29 22 20 29 22บนนะ2แคปหน้าจอแล้วพิมพ์ นะคะ โอ้เราก็ไลฟ์12 นาทีเลยนะ มักสื่อเอาแต่ว่าเลิศอยู่ นะคะโอ้ดูผมพอสิผมมันเกิดใหม่พี่น้องบักหลายหนึ่ง นะคะอยากเข่ากลุ่มเข่าโรดเดอร์ สิมีแต่กลุ่มนี้ละบัดนี้ มีแค่กลุ่มนี้แหละ23จะมาไหมวะสันเนี่ย บ่รู้เด้อค่ะว่า23สิมาบ่ อย่า อย่าถามว่ามาบ่ต้องถามว่า บ่แน่ดอกอีหยังกะบ่แน่ค่ะ แต่ว่าหนูก็บอกบ่ได้ว่าสิมาหรือบ่มา บน2ล่าง4เนาะ อย่าลืมไปเด้ออย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม วันนี้นะว่างก็ปอคำนวณตั้งนานแล้วนะ แต่ว่า พึ่งเมื่อไหร่ คำนวณโดดแล้วค่ะคำนวณได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วมั้งตั้งแต่ล่าออกพุ่นนะคะ อยากเข้ากลุ่มเฝ้าเข้าเด้อ อยากเข้ากลุ่มรีบเข้านะคะ2032นะคะแคปหน้าจอเอา นะคะแคปหน้าจอเอาแคปหน้าจอเอาคุณแม่2022แม่หนูคิดว่า20บ่สั่งกับ22 2022บนนะ บนใส่2ตัวเดียว ล่าง4 4หยังฮะ48บ่ ล่าง4หยังวะแม่4หยัง4หยัง10 4มี40เนาะ ล่าง บน2ล่าง4หรือว่าเขาสิวิ่งเอาบ่วิ่งมันได้เลิศบ่วะ วิ่งมันได้เลิศบ่เขาต้องลงทุนหลายปานใดเครื่องวิ่งนะ หนูว่ามันบาทกี่บาทวิ่งนะ48ออกยากแม่นเลข48โอ้ยบ่ออกโดนแล้วบ่ออกบ่แม่น3ปีแล้วบ่48นะ48นะบ่ออกโดนแล้ว3ปีมั้งคะ48นะ64 6 6 5เป็นบ่6 6 4 6 5 6เอ้ย4 5 4 6ใช่ไหม49 41 42ล่าง ล่างล่างชอบ4 4เด้อเฮาต้องเรียน4ลองเบิ่งเด้อ ถ้าเลขบ่ล็อกเขา ถ้าเลขบ่ล็อกเขาสูตรนี้นะแบบว่าวิ่งเด้หนูนี่สิบ่ค่อย หนูเลขวิ่งนะหนูเข่าเด้แต่ว่าจับตัวบ่ถือ สังเกตเบิ่งเด้อ เลขวิ่งของหนูสิเข้า แล้วก็สิจับตัวบ่ถือค่ะจับตัวบ่ถือถ้าสมมุติว่าเฮาได้2มา เลขจะเวียนอยู่ใน เบื้องบนแมนอยู่ค่ะแมนแมนแมน ตัวนี้ให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อคุณแม่ ซื้อลอตเตอรี่ไปแน่ สีซื้อ มันเป็นตาม่าอยู่ดอก แต่ว่ารอหนูฟันธงอีกรอบหนึ่ง ว่าแบบใดถ้าว่า พร้อมพิมพ์พร้อมเลย650ป้าด600เลยตีหนูก็ลืมเบิง สะดุดไหม พี่เอานะเดี๋ยวจะว่าลาวฮานอยอย่างนี้ไม่ใช่เด้อ อ่ะ พร้อมพิมพ์พร้อมแล้วหนูให้แคปแล้ว เอา มันแห่งสิได้รู้ ว่าเฮาบอกกันเวลาไหนลงเวลาไหน วันที่เท่าไหร่ที่เราบอกกันแคปหน้าจอคุณแม่ แคปหน้าจอค่ะคุณแม่ เอาคือบอกแคป โอเคไปนี่สัตว์บอสัตว์อยู่เนาะ หนูจะทุกวันหนูจะบอกวันที่ด้วยเด้อ หนูจะบอกวันที่ด้วย สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะตองวดเด้อคุณแม่เด้อ ตองวดต่อใจเด้อ ถือกระบ้ากันไปเฮาฟุกถือกระบ้ากันไปคันเฮาบ่ฟุกถือกระเหงาตอกซอกคือเก่า